ครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ นะ ช่วงนี้ไลฟ์สองเวลานะครับ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะครับเพราะรถเข้ามาใหม่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีรถเพิ่งหลุดจองนะครับ และเห็นถามไถ่มาเยอะมากนะครับ กับมาสด้าสามนะครับสีแดงสุดสวยของเรานะครับ พร้อมโปรโมชั่นสุดฮอตนะครับ ผมบอกเลย โปรโมชั่นผมฮอตมากนะครับกับโปรสีแดงนะครับทำให้ยอดขายถล่มทลายนะครับ กับเดือนนี้นะครับ ใกล้หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ต่อแน่นอนนะครับ ออกรถ ยี่สิบ บาท ขับฟรีปีนี้จ่ายทีปีหน้า แล้วสองคันนี้ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มาลุ้นรับถุงทองกัน ถุงทองนะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน แน่นอนนะครับ อ่า นี่ สวยมาก ผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มคันนี้ก่อน สี่ประตูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป ห้า ประตู กับมาด้าสามนะครับ ไมล์วิ่ง แปดหมื่น โล เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับ ของกู๊ดเยียร์นะครับ ได้ยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะครับ ผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับ ผ่อนไม่เกิน เจ็ดพันผมปรับราคาลงนะครับจาก สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เหลือ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ ในคลิปวิดีโอไลฟ์สดนี้นะครับ พี่รับไปอีก สองหมื่น เปลี่ยนเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้ เป็นส่วนลดก็ได้ ถ้าพี่เอาเป็นส่วนลดนะครับ จะเหลือแค่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แต่แน่ๆนะ พี่ได้ยางใหม่สี่เส้นหมื่นกว่าบาท รวมๆ สองหมื่น แล้วนะครับ ของกู๊ดเยียร์ด้วยนะครับ ตัวนี้ได้ตัวท็อปเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะหนัง สวย ไมล์วิ่ง แปดหมื่น โลนะครับ ไมล์วิ่ง แปดหมื่น โล ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ AK Car สำนักงานใหญ่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แค่สาขานี้สาขาเดียวมีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คัน แล้วพี่ๆท่านใดนะครับ หารถสวยๆไมล์น้อยๆนะครับ เข้ามาชมที่ เอ คา แล้วเดี๋ยวผมกำลังจะได้รถ Xpander Cross นะครับ ไมล์พันโลพี่ มาหลายคันเลยนะครับ บอกเลยราคาเล้าใจมากนะครับ ออกรถแค่ ยี่สิบ บาท บอกเลยว่าสุดนะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับ สีขาวสีเทา ใครสนใจปักหมุดรอได้เลยนะครับ จะส่งให้ดูก่อนเลย นะ แต่วันนี้เรามาชมมาด้าสามกันก่อน นี่ สวยนะครับ สวย มีสเกิร์ตด้วยนะครับ มีสเกิร์ตนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ นะครับ นะ ตัวนี้ได้ตัวท็อปเลยนะครับ ได้ตัวท็อปเลย เปิดผ่านกุญแจได้เลยนะครับ รางน้ำเดิมนะครับเวลาซื้อรถนะครับโดยเฉพาะรถเก๋งนะครับดูรางน้ำนะครับเม็ดอาร์คนี่นะครับทำไมต้องดูเม็ดกลมๆคือรถรุ่นใหม่พี่ไม่ต้องเคาะหรอกเขาเปลี่ยนชิ้นได้เลยนะครับแล้วเวลาเขาเปลี่ยนชิ้นปุ๊บมันจะเหมือนรอยรอยออกแต้มมันจะไม่กลมๆจากโรงงานแบบนี้นะครับนะอ่าน็อตสวยนะครับน็อตสวยเลยเส้นฝาท้ายเดิม แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับการดูรถเก๋งนะครับ นี่ต้องดูทั้งสองข้างนะสองฝั่งเม็ดอาร์คครบ แล้วก็ดูซุ้มยางอะไหล่นะครับเพราะเวลารถโดนท้ายมาซุ้มยางอะไหล่ไปแน่นอนถ้าโดนหนักนะครับ นี่ เห็นไหม กาวเดิมนะครับกาวเดิมนะครับ กาวโรงงานเป็นอย่างนี้ต้องดูตัวกาวนะครับ นี่กาวเดิมเลยสวยเลยนะครับอันนี้มันนะฮะ นี่ รถ เอ คา นะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับมีเล่มให้ดูทุกคันนะครับผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักนะครับนี่สวยงามมากสวยงามมากนะครับได้ยางใหม่ด้วยดิสสี่ล้อแล้วนะครับได้ตัวท็อปเลยนะครับแผ่นเพจเขาอยู่ตรงนี้นะครับแผ่นเพจคือบัตรประชาชนของรถแต่ละคันนะครับนี่บอกเลขตัวถังนะครับ บอกเลขตัวถังด้วยนะครับ อ่า ซอกเดิมหมดน็อตเดิมหมดนะครับ ได้เบาะหนังด้วยนะครับ ได้เบาะหนังด้วย นี่ครับ ขอบคุณนะครับพี่ธนาชิตนะครับรถสวยจริงครับ นี่แผงประตูนะครับเวลาดูรถนะพี่ โดยเฉพาะรถมือสองเนาะ เวลาแบบเจออะไรสภาพแบบเนี้ย มันบ่งบอก การใช้รถของเจ้าของคนเดิมนะ เนี่ยคือถ้าเจออะไรแบบเนี้ยแล้วแบบปีสองพันสิบสี่เนาะแล้วสภาพแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าสวยมากเจ้าของคนเดิมทนุถนอมมันทำให้เราแบบ อยากใช้ต่ออ่ะเอออยากใช้ต่ออ่ะ เออเก่าเขาใหม่เราอ่ะอยากใช้ต่ออ่ะไม่ใช่เจอเจ้าของแบบใช้สมบุกสมบันอะไรเงี้ยไม่รักษารถเนี่ยอืมนะ นี่มา เป็น push start นะครับเป็น push start เป็น push start นะครับมีหน้าจอนะครับแล้วก็มี นี่สามารถเล่น Tiptronic ได้นะครับเล่นโหมด manual ได้นะครับ นะแล้วก็ นะ แล้วเสน่ห์ของมาด้านะครับปรับหน้าจอด้วยแบบ หมุนหมุนได้เลยนะครับหมุนได้เลย นะครับ นะครับแต่ถ้าสมมติของระบบนำทางต้องไปโหลดโปรแกรมที่ศูนย์นะครับ นี่ ไมล์วิ่ง แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับ แปดหมื่นแปดพัน โลนะผมตั้งราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งหรือว่าพี่จะเลือกรับส่วนลด สองหมื่น ก็ได้เหลือแค่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้รถสวยๆใหม่น้อยๆยางใหม่สี่เส้นของกู๊ดเยียร์ด้วยนะครับเพดานสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับสวยสะอาดเรียบร้อยเลยอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับนะ ก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวเข้าศูนย์มาด้านะครับเช็คระยะให้มีใบเสร็จโชว์ให้ดูทุกคันนะครับของเรานี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับมีใบเสร็จทุกคันไม่ใช่เอารูปไปถ่าย ถ่ายที่ศูนย์เพื่อมาโชว์ลูกค้าไม่ใช่นะครับแต่มีใบเสร็จนะครับมีใบเสร็จให้ลูกค้าทุกคันเปิดห้องเครื่อง นี่หวัดดีทั้งสามสิบกว่าคนดูนะครับ ช่วงนี้นะครับจะสิ้นปีแล้วนะครับอยากได้รถดีๆสวยๆไว้ใช้สักคันนะครับเข้ามาที่ เอ คา มีทุก segment มีทุกรุ่นนะครับและเดี๋ยวเราจะมี Xpander Cross นะครับเข้ามาหลายคันเลยไม่วิ่งเริ่มพันโลนะพันโลนะครับเข้ามาก่อนเลือกก่อนปักหมุดไว้ก่อนเลยให้ดูก่อนเลยนะครับราคาเล้าๆแน่นอนนะครับ นี่ หัวน็อตสวย พี่รถปีขนาดนี้ หัวน็อตสวยเลยนะครับพี่ดูซอกซุ้มเดิมหมดนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เครื่อง สองพัน Skyactiv นะครับนะเครื่อง สองพัน Skyactiv สวยมากสวยมากนะครับสวยมาก อืม นะครับผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับได้ประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยหรือว่าพี่จะซื้อสดก็ได้นะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทอยากได้อะไรเพิ่มเติมขอมาของแถมอยากได้อะไรขอมานะครับคุยกันก่อนจองนะครับเข้ามาชมรถก่อนมาลองขับก่อน เน้นจบทุกคันให้ได้ให้หมดไม่มีกั๊กนะครับขอมาเถอะนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับกับตัวสี่ประตูคันนี้เดี๋ยวเรามาดู ห้าประตูที่หลายท่านถามหานะครับตอนนี้หลุดจองแล้วบอกเลยสวยมากได้สีแดงด้วยนะครับได้สีแดงด้วยนะครับตัวนี้ได้จดทะเบียนปี สองพันสิบหก เลยนะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบหก ตัวท็อปเหมือนกัน มาสด้า สาม นะครับ นะ ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาท โปรเหมือนกันโปรเหมือนกัน คันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะครับได้ยางใหม่ฟรีเฟ้นด้วย ให้ สองหมื่น หรือเลือกเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งได้นะครับผมตั้งอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทถ้าพี่เอาเป็นส่วนลดเหลือแค่สามสี่ห้าพี่ซื้อเงินสดได้เลยแต่ถ้าพี่จัดไฟแนนซ์พี่เอาเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้นะครับผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพัน กว่าบาท นี่สวยสีแดงยางใหม่สี่เส้นนะครับยางใหม่สี่เส้น อ่า ของกู๊ดเยียด้วยนะครับของกู๊ดเยียด้วยนะครับ ของกู๊ดเยียด้วยได้เบาะหนังด้วยนะครับตัวท็อปเลยได้ตัวท็อปเลยนะครับ ใครอยากดูรถอะไรบอกผมได้นะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับเดี๋ยวพาไปชม เดี๋ยวเฟสสองคันนี้นะผมพาไปชม นะ อยากได้อะไรบอกนะครับอยากจองในไลฟ์นะครับจองขั้นต่ำแค่ห้าร้อยบาทนะครับแต่ขอให้เซ็นสัญญาหรือว่ามีการเช็คเครดิตภายในวันสองวันนะครับผมให้จองได้นะครับห้าร้อยบาทต้องเข้าใจนะครับผมจองห้าร้อยแต่ผมล็อกรถจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าจองถูกแล้วแบบไม่ล็อกรถเนี่ยอย่าจองดีกว่านะครับนี่สวย สวยผมบอกเลยนะครับสวยแล้วตอนที่จองมีคนแบบอยากได้มากนะครับแต่ตอนนี้หายไปไหนเอ่ยนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้ว ได้ห้าประตูด้วย จดทะเบียนปีสองพันสิบหกนะครับได้ยางใหม่ฟรีเฟ้นของกู๊ดเยียด้วยนะครับนี่รางน้ำเดิมรางน้ำเดิม รางน้ำเดิมสวยงามมากนะครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะผมไลฟ์สองเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งสี่ประตูกระบะรถตู้พรีเมียมอันผ่านผมมีสองคันเลยนะครับปีใหม่ๆไม่น้อยๆเลยนะครับมีสีแดงกับสีดำนะ สีดำได้ชุดแต่งรอบคันด้วยสำหรับอันผาด สวยมาก นี่อ่ามาดูภายในหน่อย มาดูภายในหน่อย ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับ รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะครับคุณมีสำรองให้ทุกคันผมย้ำเลยนะครับมีให้ทุกคันนะครับต้องมีไม่มีข้ออ้างว่าได้มาแค่นี้และให้ลูกค้าแค่นี้นะครับผมมองว่ากุญแจสำรองเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะจำเป็นมากนะครับต้องครบนะครับต้องครบ แผงประตูสวยนะครับแผงประตูสวย คอนโซลสวยนะครับคอนโซลกลางนะครับ นะ นี่ อ่า มาอย่าเบรกดิดูเลขไมล์หน่อยไมล์เท่าไหร่รถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับเยอะคือเยอะน้อยคือน้อยนะครับนี่ตัวนี้มี pop-up แล้วนะครับตัวนี้ได้ตัว minor change แล้วนะครับตัวนี้ไมล์วิ่งแสนสองนะครับไมล์วิ่งแสนสองไมล์แท้นะไมล์แท้นะครับ นี่ ไมล์แท้นะครับมีกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับ มีกล้องบันทึกหน้าด้วย มีหลังด้วยเหรอ มีกล้องบันทึกหลังด้วยนะหน้าหลังเลยนะครับบันทึกหน้าหลังด้วยนะครับ นี่แหละเสน่ห์ของรถมือสองนะครับ อะไรที่ติดมากับรถคือเจ้าของคนเดิมจ่ายตังค์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เพดาน นี่นะครับ นะ เพดานมันจะมีเจิมเล็กๆนะครับถ้าสมมติว่าลูกเดี๋ยวผมลบให้ถ้าลบไม่ออกพี่อยากเปลี่ยนเพดานผมเปลี่ยนให้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับนะ คือซื้อรถมือสองเนาะแล้วซื้อกับ เอ เค คาร์ มีอะไรที่แบบ คือผมอยากให้ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์อะอยากได้อะไรอยากให้ทำอะไรคุยเลยอะไรที่ผมทำให้ได้อันนี้ให้หมดอะไม่ต้องห่วงนะครับให้จบที่นี่ที่เดียวไปเลยนะครับเปิดห้องเครื่องมา รถเก๋งมีเยอะมากนะครับรถเก๋งมีเยอะมากผ่อนเริ่ม สามพัน กว่าบาทแล้วมีนะครับนะ พี่ๆท่านใดนะครับที่มองหารถแบบ คุณภาพนะครับราคาไม่แรงนะครับผ่อนสบายสบายดอกเบี้ยถูกๆนะครับ เข้ามาที่เอคาพี่ นะครับ ขอให้เอคาได้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของพี่นะครับเรามีสิทธิ์เลือกเราเลือกเลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุด นะครับ ทุกอย่างที่นี่ตรวจสอบได้หมดนะครับนะครับผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักนะครับ อยากได้อยากดูอะไรได้ดูหมดนะครับเช็คอะไรได้เช็คหมดที่ศูนย์ไหนก็ได้พี่เลือกศูนย์ได้เลยนะครับนะ นี่ ก่อนส่งมอบนะครับเข้าศูนย์ทุกคันนะครับ ของผมการันตีเลขไมล์แท้โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหงายเก๋งผมคืนรับคืนรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะยังไงฝากไว้ด้วยผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับได้ยางใหม่ฟรีเส้นด้วยนะครับเดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ขับฟรีปีนี้เลยออกรถแค่สามบาท นะครับ สวยมาก นะฮะเดี๋ยวเรามาดูแถวนี้กันหน่อยไหม เนาะ อ่า เปิดทุกวันนะผมไม่มีวันหยุดเลยนะครับจนถึง ปิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าสามสิบเอ็ดธันวาพี่ทุกวันผมเปิดทุกวันแต่ถ้าสามสิบเอ็ดธันวาวันที่หนึ่งอยากดูรถโทรหาผมนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีทีมงานคุณภาพอยู่แล้วนะครับยังไงฝากมาด้าสามด้วยสองคันสวยๆยางใหม่กู๊ดเยียร์สี่เส้นทั้งสองคันนะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเข้าศูนย์มาด้าเช็คระยะให้รับประกันหนึ่งปีมี call center ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช้ได้ทั่วประเทศเป็นแบบแพ็กเกจพรีเมียม บริการรถสไลด์ฟรีภายในจังหวัด ไม่ใช่แค่รถเสียอุบัติเหตุฟรีหมดนะครับนะ มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่ผมไม่ได้พูดนะครับแต่เข้ามาสัมผัสแล้วกันนะครับ อ่า นี่ มาใครมองหาอีโคคาร์นะครับเข้ามาเลย พี่ผ่อนแค่ห้าหกพันสวยๆมีทุกสีสำหรับยาริสนะครับแล้วมียาริสเอทีฟด้วยนะครับนี่สีเหลืองสวยเลยนะครับผ่อนแค่ หกพัน นะครับผ่อนแค่ หกพัน ห้าพันเก้าร้อย หกพัน นะครับนี่แล้วก็มีตัวยาริสห้าประตูหน้าใหม่นะครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน ผ่อนแค่ เจ็ดพัน หน้าก่อนใหม่ล่าสุดนะครับนี่แต่เป็นไอ้กันชนหน้านี้แล้วเป็นตัว minor change ได้แม็กใหม่ยางใหม่แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทุกคันนะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทุกคันคันเนี้ยรอเนื้อคู่พี่รีบมาเถอะผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทไม่วิ่ง สามพัน โล ผมเซ็นไป สองสาม รอบแล้วนะแต่รถทุกคันมันมีเนื้อคู่แต่เนื้อคู่รีบมาหาผมหน่อยผมจะไม่มีที่จอดแล้วไม่วิ่ง สามพัน โล รถมือเดียวด้วยนะครับสวยจัดนะครับตัวนี้สีแดงตัวพรีเมียมตัวพิเศษเลยนะครับเบาะแดงตัวนี้ผ่อนแค่ แปดพัน ผ่อนแค่ แปดพัน อันนี้ตัวใหม่ จดทะเบียนปีนี้นะผมย้ำเลยว่าจดทะเบียนปีนี้จดทะเบียนปีนี้ นะครับ จดทะเบียนปีนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว Black Top ท็อปสุดเลยนะครับผ่อนแค่ แปดพัน นะครับนะเดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้แล้วก็มาตัวนี้ตัวนี้เพิ่งมาเลยนะครับตัวนี้เพิ่งมาเลยตัวนี้ผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพัน เป็นตัว Urban นี่ ตัวพิเศษนะครับพี่ดูภายใน ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยตัว Yaris Urban ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ สวยมากสวยมากได้สีขาวด้วยแล้ว Yaris ไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมมีเยอะมากนะครับมาด้าสองผมมีเลือกให้เป็นสิบยาริสมีเป็นยี่สิบเลยทั้งยาริสเอทีฟนะครับ เข้ามาเถอะรถเยอะนะครับ อ่า มี เอช อาร์ วี ไหมครับมีครับ เอช อาร์ วี ผมราคาเริ่ม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถ G-Turn ผมเอง แต่ไมล์เขาเยอะ แต่ผมรับประกัน หนึ่ง ปีนะ เป็นตัวท็อปซันรูฟด้วย ราคาไม่แพงเลย ผมบอกเลยว่าถูกมากนะครับ เอช อาร์ วี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่รู้ว่าพี่อยากได้โฉมไหนเนาะ เดี๋ยวให้น้องไอมินทักหาพี่จิรดาด้วยนะครับ แล้วพี่อยากได้อะไรพิเศษพี่ขอมานะ เดี๋ยวผมให้ได้ให้หมดไม่มีกักนะครับ นี่ รีโวผมจองไปแล้วนะครับหนึ่งคัน ที่เป็นตัว Entry นะครับ ผ่อนแค่หมื่นหลักร้อย พี่ได้ปี สองพันยี่สิบสอง ได้ไฟหน้านี้แล้วนะครับ รถสวยมาก นะครับ รถสวยมาก เดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีรีโวหลายคันมากนะครับ นะ อ่า แล้วก็มีปาเจโร่ที่เราจัดโปรโมชั่นไปแล้ว ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมปรับราคาลงให้เหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ตัว เป็นตัว จี ที นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ อ่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เอาไปถูกๆเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมาก ปี หกสิบ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย เก้าพัน เป็นราคาโปร แต่ถ้าใครดูคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดผมนะ เดี๋ยวผมให้พี่แจ้งเลยนะครับ ว่าจากแฟนเพจดูไลฟ์สดพี่ ผมให้อีก หนึ่งหมื่น เอาไปช่วยประกันสองบวกก็ได้ เอารถยี่สิบบาท ไม่ต้องจ่ายค่าประกัน การที่ผมแถมประกัน ผมชัดเจนนะ พี่เวลาใครแถมประกัน พี่ดูเรื่องดอกเบี้ยด้วย ว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ ดอกเบี้ยของผม ถ้าสมมติว่า เจ็ด ปีต่ำสุดอยู่ที่ สาม บาทกว่า นะครับ ถ้าพี่ซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยพี่แจ้งที่อุตสาหการขายนะครับ เขาจะได้เลือกธนาคารที่ตรงกับความต้องการของพี่ ตอบทุกโจทย์ความต้องการนะครับ บอกเลยว่ามาที่นี่ตอบตอบทุกโจทย์ความต้องการ เพราะเราเป็น เราได้เอกสิทธิ์สูงสุดของทุกสถาบันการเงิน เอกสิทธิ์คืออะไร สูงสุดคืออะไร เราเป็นท็อปทุกหัวไฟแนนซ์ เราได้สิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าพี่เข้ากับโปรไฟล์กับแบงค์ไหน พี่มั่นใจได้เลยว่าพี่ได้สิ่งที่ดีที่สุดของแบงค์นั้น ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุด เงื่อนไขที่พิเศษที่สุด การพิจารณาสินเชื่อที่ยืดหยุ่นที่สุด และเทอมจัดที่สูงที่สุด ใครหารถแบบ เล็กๆอ่ะ เอาให้แม่บ้านไปจ่ายตลาดไปรับส่งลูกใกล้ๆอ่ะ หรือว่าให้ลูกไปเรียนพิเศษ หรือว่าอะไรที่มันเป็นรถยนต์เหล็กหุ้มเนื้อนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย เป็นตัว จี แอล เอส เป็นตัว Push Start แล้วนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม ทำไมคิมถึงแนะนำคันนี้ เพราะไมล์วิ่งแค่หมื่นกว่าโล รถผมไมล์แท้ทุกคัน เช็คศูนย์ได้ ผมรับประกันคือรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่สวยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าใหม่และสวยมากนะครับ นะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท ไม่เกิน สี่พัน นะครับ ไม่เกิน สี่พัน หนึ่งเก้าเก้า เดี๋ยวให้อีก หนึ่งหมื่น ถ้าพี่เป็นส่วนลดเหลือแค่ หนึ่งแปดเก้า ถูกมาก ผมบอกเลย เหลือไปจ่ายสองบวกก็ได้นะครับ นะ คันนี้ก็เหมือนกัน X Series X Series X Series หน้านี้ผมไม่เคยขายนะ สี่แสนกว่าบาท แต่ตัวนี้ผมจัดโปรเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ให้อีก หนึ่งหมื่น เหมือนกัน ให้อีก หนึ่งหมื่น เหมือนกัน รถสวยมากนะครับ รถสวยมาก นี่ มาคันนี้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันสวยกว่านี้มีอีกไหมผมก็ไม่รู้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจอดมาสักระยะหนึ่งแล้วและคนก็จีบเยอะมากแต่ยังไม่มีใครเข้ามาดูเข้ามาจับจอง ถ้ามาแล้วบอกว่าเสียเวลามาครับมารับค่าเสียเวลาจากผมได้เลยไม่วิ่งแค่ พันโล หมื่นห้าพันโลหมื่นห้าพันโลปีสองพันยี่สิบเอ็ดแท้เป็นตัว Street ผลิตแค่สามร้อยคันทั่วประเทศหนึ่งในนั้นจอดที่เอคาและ ในท้องตลาดผมว่ามีไมล์หมื่นโลไม่รู้ว่ามีกี่คันไหมแต่แน่ๆมีที่เนี่ย มีที่เนี่ย มีที่นี่แน่นอนนะครับ เอ เค คาร์ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้พี่อยากได้ของแถมหรือว่าส่วนลดเพิ่มเติมผมเน้นจบให้อะใครอยากได้คันนี้นะคุยมาเลย คุยมาเลยได้รถสวยแน่นอนนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยภายใน ใครอยากหาโฟวินนะครับโฟวินผมมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าสี่ประตูตัวนี้เป็นหัวเดียวนะครับตัวนี้เป็นหัวเดียวผ่อนแค่ แปดพัน นะครับผ่อนแค่ แปดพัน นี่พี่ดูรถที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน วันนั้นที่ผมไลฟ์ Fortuner เนาะที่เพิ่งเข้ามาสวัสดีครับผมติดฟิล์มให้ นี่ ฟิล์มเป็นของเซรามิกใช่ไหมครับพี่ อ่านี่ ติดผมติดเกือบทุกคันเลยนะนอกจากที่เขาแบบเพิ่งติดมาก็อาจจะไม่ได้ติดแต่ติดเกือบทุกคันจริงๆนะครับ นะแล้วก็มีใครมองหารีโวนะครับเกียวโต้นะครับปีสองพันยี่สิบสามคันนี้เลย ติ๊กเกอร์ติดมาจากโรงงานนะครับปีสองพันยี่สิบสามไม่วิ่ง สามหมื่น โล นะ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทปีสองพันยี่สิบสามแท้นะครับไม่วิ่ง สามหมื่น โลแล้วเดี๋ยวผมแถมแม็กแม็ก liner ใหม่ให้ติ๊กเกอร์ครับพี่ไม่ชอบผมถอดออกให้นะครับนะความจริงผมอยากถอดเหมือนกันแหละแต่เดี๋ยวเผื่อลูกค้าซื้อไปเขาชอบติ๊กเกอร์แบบมีอะไรนิดหน่อยแต่ถ้าอยากถอดผมถอดให้ไม่มีค่าใช้จ่ายขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยใส่แม็ก liner ใหม่ให้ด้วยเพราะมันไม่มีแม็ก liner มานะครับ หกแปดห้าพี่ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันเนาะ ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยปีใหม่อ่ะปีสองพันยี่สิบสามรถปีเดียว warranty เหลือๆ warranty เหลือๆนี่สี่ประตู สี่ประตู ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับปีสองพันสิบแปดนะครับแต่งหน้าล็อกโคมาแล้วนะครับปีสองพันสิบแปดนะครับนะแม็ก แม็กเดิมนะครับนะรถสวยเลยผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะได้สี่ประตูเตี้ยได้สี่ประตูเตี้ย เดี๋ยวมาดูโซนนี้หน่อย เอ็ม จี รอรอรับรถแล้ว เอ็ม จี รอรับรถแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูโซนนี้หน่อย นิสสันมาร์ชหน้าใหม่ นะครับไม่วิ่งหลักหมื่นนะครับผ่อนแค่ สี่พัน หน้านี้นะนะเกียวโต้นะเกียวโต้นะครับ นะเกียวโต้นะครับผ่อนแค่ สี่พัน นะครับนะ เข้ามาจะซื้อสดจะอะไรเข้ามานะเดี๋ยวเน้นจบให้ทุกคันนะครับ แล้วก็มีมาด้าสองนะครับหน้าใหม่นะครับสีดำมีทั้งสี่ประตูทั้งทั้งอันนี้ห้าประตูทั้งสี่ประตูนะครับผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพัน นะได้หน้าใหม่แล้วมีสีบอลผมมีเยอะมากนะครับกับมาด้าสองมีประมาณร่วมๆสิบคันนะครับมีประมาณร่วมๆสิบคัน อ่า เดี๋ยวมาดูรถถูกๆมาสำหรับพี่ๆท่านใดเดี๋ยวว่าจะรวมรถที่ตีเทิร์นนะครับราคาแบบหลักหมื่นอ่ะ คือเวลาเข้ามา ร้านผมมีทุก segment นะแต่ถ้าขายแบรนด์เอคาผมการันตีคุณภาพทุกคันนะครับรับประกันเงื่อนไขเดียวกันหมดนะครับไม่มีแบบว่า เฮ้ยรถตีเทิร์นอ่ะมันต้องไม่ดีหรือมันต้องมีตำหนิอะไรเงี้ยถ้าขายแบรนด์นี้ผมบอกเลยมั่นใจคุณภาพได้เลยนะครับ เอฟ บี ผ่อนถูกๆสองหกห้าผ่อนแค่สี่ห้าพันนะครับ เอฟ บี นะ เอฟ บี ผ่อนแค่สี่ห้าพันนะครับ แล้วก็ อันติด สวยๆเดิมๆไม่รู้ว่าเดิมจริงป่ะเดี๋ยวให้ดูเลยมารถปีขนาดนี้ผมอยากให้พี่ๆเห็นเกียร์ธรรมดา นะ คือถ้าถ้าจอดในเอคาต้องเดิมผมบอกเลยต้องเดิมนะครับ นี่ พี่ดูปีอะไรเนี่ยปีสี่ห้าพี่ดูอ้าวโอ้โหพี่ พี่ปีสี่ห้า พี่ดูห้องเครื่อง พี่ดูห้องเครื่อง อ่ะผมให้ดูแน่หัวน็อตเลยนะ มันต้องมีขยับบ้างแหละ แต่เพอเอิญมันไม่ขยับ เพอเอิญมันไม่ขยับ สีไม่ดิบนะเพอเอิญมันไม่ขยับแล้วก็เนี่ยพี่ เส้นเดิมหมดเลย เส้นเดิมหมดเลยดูเส้นเดิมหมดเลยฝากระโปรงเดิมติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบ เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่นเก้าพัน หาแบบราคาไม่ถึงแสนนะครับนี่ดูหัวน็อตแก้ม นะครับ นะผมกำลังสงสัยอยู่ว่ามันขยับหรือว่ามันเป็นขี้ใครเนี่ยแต่คือมันแก้มมันสวยมากไอ้คือด้านในเนี่ยคือเดิมแน่นอนนะครับคันหน้าเดิมติ๊กเกอร์อยู่ครบ นี่ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับโคมไฟผมล้างมาให้แล้วนะครับโคมไฟรุ่นนี้พี่บอกผมบอกเลยถ้าไม่ล้างนะเหลืองนะครับอันนี้ล้างให้เรียบร้อยนะครับใส่โคมไฟแท้ด้วยนะครับโคมไฟแท้ด้วยกระจังหน้าไม่มีแตกหักกระจังหน้าเดิมด้วยไม่มีแตกหัก ว้า ใครหารถสะสมนะฮะ เก็บไม่รู้ราคาขึ้นหรือเปล่านะครับแต่รถสภาพเดิมแบบนี้หายากแน่นอนกล้าบอกเลยว่าหนึ่งในร้อยคันแน่นอนนะครับสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เข้าศูนย์ให้พี่เข้าศูนย์ไหมผมเข้าศูนย์ให้นะครับหนึ่งที่เข้าศูนย์เฮ้ยพี่รถเก่านี้เข้าศูนย์ทำไมเป็นค่าใช้จ่ายมันการันตีเรื่องเลขไมล์แท้ด้วย เพราะว่าโตโยเข้าศูนย์ไมล์กอมาเขาจะแจ้งเลยนะครับจะได้การันตีด้วยว่าผมขายไมล์แท้ทุกคันไม่ว่าเป็นรถเก่าปีใหม่ปีเก่านะครับเข้าศูนย์ให้เช็คระยะให้ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสนใจเอาเป็นตัวเลือกได้เลยนะครับเป็นตัวเลือกได้เลย มา อันผาดพี่ผมจะขายให้พี่นี่แหละนะครับเดี๋ยวนะ พี่ยังอยู่ไหม เอช อาร์ วี อยากดูอันผาดครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟยังอยู่ไหมครับ พี่ก๊อฟบอกผมหน่อยผมมีอันผาดสองคันนะครับมีคันอีกคันหนึ่งเป็นสีแดงเข้ามาใหม่ราคาตั้งไม่แรงนะครับสีแดง สีแดงจะจะเดิมๆเลยแต่สีดำมันได้ชุดแต่งเนาะ ชุดแต่ง แอล เอ็กซ์ Mode นะครับเป็น part แต่งนะครับเป็น part แต่งทั้งภายในและภายนอกเนาะเป็น skirt รอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าสีแดงนะครับผมตั้งอยู่ที่สองล้านห้าแสนห้าหมื่นพี่ก๊อฟยังอยู่ไหมครับเดี๋ยวหาก่อน พี่ก๊อฟครับ ยังอยู่ไหมเอ่ย นะครับ นี่ สวยนะครับสี่ประตูผมเข้ามาเยอะมากนะครับเข้ามาเยอะมาก เข้ามาเยอะมากสวยทุกคันผมบอกเลยว่าสวยทุกคันนะครับ พี่ก๊อฟ เอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์มาพี่ ผมตั้ง ยังไม่ได้ปรับราคาหน้าเว็บนะครับผมตั้งอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นใครที่ดูไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอผมนะครับผมให้เลยห้าหมื่นส่วนลด หนึ่งสองแปดถูกมาก ตัวท็อปขับสองนะหนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปด ถ้าพี่บอกว่าแล้วส่วนลดแล้วให้ประกันภัยชั้นหนึ่งไหมมาเดี๋ยวให้อีกประกันภัยชั้นหนึ่งผมให้อีกนะฮะ สวยมากตัวนี้เป็นรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับถือป้ายกรุงเทพนะครับเขาออกออกป้ายกรุงเทพนะครับแต่เขาคือการที่ใช้ที่ไหนดูดูประวัติการ service เลยว่าเข้าศูนย์ที่ไหนเป็นรถจังหวัดนั้นนะครับอันนี้รถเชียงใหม่ขายหน้าร้านผมเลยนะครับ แล้วตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แท้ด้วยไม่วิ่งแค่ ห้าหมื่น โลแล้วก็ได้ชุดชุดแต่งรอบคัน แอล เอ็กซ์ Mode นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เอส ซี Package เอส ซี Package ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เอส ซี Package สวยมากนะครับผ่อนแค่ออกรถยี่สิบบาทนะครับบริผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ผ่อนแค่ สี่หมื่นหกพัน ผ่อนแค่ สี่หมื่นหกพัน ออกรถยี่สิบบาทผ่อนแค่ สี่หมื่นหกพัน ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้ประมาณ สี่หมื่น นะครับนะอ่า นี่สวยเลย สวยเลยนะครับ สวยมาก นะ เดี๋ยวให้น้องเขาส่งคลิปให้พี่ดูดีกว่าผมเคยทำคลิปไปนะครับแล้วผมมีสีแดงอีกคันหนึ่งนะครับเข้ามาใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ ไม่วิ่ง ห้าหมื่น โลเหมือนกันรถสวยมากนะครับเดี๋ยวไว้เอามาไลฟ์คู่กันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเก็บไว้ตอนเย็นต่อนะครับรถเข้ามาใหม่เยอะมากช่วงนี้กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมีรถดีๆเข้ามาเยอะแยะเลยเพราะโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราออกรถแค่ซาวเดียวได้ประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยนะครับตอนเย็นเจอกันครับสวัสดีครับ